เรามาดูกันว่าตู้ใหม่เข้าหรือยังนะครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ในเกม GIRLS' FRONTLINE 2 นะครับ ซึ่ง กิจกรรมใหม่ 6,000 นี้แล้วก็ล็อกอิน ได้ 10 โลฟรี แล้วก็ได้โลนี้ฟรีอีก 20 โล แล้วก็ได้ชุด KLUKAI ฟรี เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ไปกดกระชายก่อนดีกว่า Let's go สุดรักสุดโปรดนะครับ HK 416 นี่ บอกเลยว่า ตัวโปรดของผมนะครับ เปิดมาด้วยกันสีม่วง เฮ้ย61 ครั้งนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ เรา เยอะมาก ก็จะเหลือเปิดอาวุธหรือเปล่าเนี่ยให้ตายเถอะไปเถอะ Let's go เปิดไม่คิดเลยนะครับว่าอยากได้อยู่แล้วนะครับ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วแต่เป็น KLUKAI หรือเปล่า ไก่คุไก่ เฮ้ย
じゃーん、グルメレポートしに来たよ。その
โอ้โหซาบีน่า หลุดนะครับ
宣伝案件ってことで、タダで食べさせてもらえない？
ตู้แรกที่ ตู้ที่ 2ที่หลุดนะครับ แต่ยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ โอ้ my god หลุดไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่ก็เหลืออยู่ 1,500 คูณไป กว่าโล ถ้าจะเก็บโลทันตู้อาวุธอยู่นะครับ ก็ลุ้นระทึกไปด้วยกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับตัวให้ได้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ my god 1,000 หมดจริงๆเหรอ หมดตัวละครตัวเดียวหมดจริงๆแบบไม่เหลือแล้วเลยเหรอครับ คุณจะหมดจริงๆเหรอเนี่ย ปึ๊บ โอ้ โอ้ 50โอ้ my god เพชรหมดแล้ว เพชรหมดแล้วหมดเลย หมดตู ปึ๊บ ไปออก ดี ไปเจอคลิปหน้าเนี่ย เฮ้ย ลึกสุดใจเลยเหรอ ว้าว ได้แล้ว
ハイド404現会長、
ไฮซิซีอีลิท
エリート人形の来るか。
KLUKAI
久しぶりね、指揮官。
แวนได้แล้วครับ ลึกมากนะครับ หลุดมาแล้วอีกอันนี้ก็70โลเลยโอ้โห เคยลึกขนาดนี้ครั้งแรกเลยแล้วกัน ในเกมนี้นะฮะ ก็ได้ไปแล้ว <coughs> ข้ามไป ปั๊บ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  โอ้เช่
人形の来るかいよ。
ดูใครอะ ต้องการคือ31โลนะครับ ไป ถ้าผลได้ผลก็ที่ของฟาร์มมาได้ ไปกันดิ
帰りなさい。
นี่
うん。
บ้า ได้แล้วรู้สึกมีความสุขมากเลยนะแต่มีคนสเปนเยอะของผมอีกนะ ปลด5เลยนะครับเดี๋ยวผมว่าปลดค่อยๆปลดไปดีกว่าเอาสายฟรีอย่างเรา ปืนธรรมดาไม่เท่นะเปลี่ยน กระบอกเป็นกระบอกนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกระบอกประจำตัวนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เสริม ตกแต่งก็พอครับตกแต่งให้มันเท่ๆก็พอใส่สีใส่อะไร สามดาวนี่คือปืนล้นๆเลยไอ้ปืนฟ้านี่คือปืนล้นๆนี่ปืนสีปืนม่วงนี่คือปืน ค่อนข้างจะมีลวดลายหน่อยนะครับ ใส่เก็บเสียง ไป โขบ ต้อง โขบโฮโล นี่ เท่ คลิปเดิมๆดีอยู่แล้วคลิปเดิมๆดีอยู่แล้วเท่เท่คลิปเดิมๆเท่ละ ส่วนเลเซอร์ ไฟฉายไปเลยปะ เลเซอร์ เลเซอร์อันนี้เท่กว่าเอาโอเคนี่แหละ เวลาตอนเปลี่ยนฉากเปลี่ยนอะไรมันจะได้เพียวๆได้ ต้องฟาร์มของฟาร์มนู่นฟาร์มนี้เยอะเลยนะครับเนี่ย นี่ไอ้ยะ นี่ ยะ
ええ。
อัพเรื่อยบอกเลย
まあまあ。
สวัสดีครับไปอยู่ GIRLS' FRONTLINE นะครับวันนี้อยู่กับ KLUKAI yeah แล้วก็แจก10 โลแล้วครับ เกมดีๆอย่างนี้ สายฟรีอยู่รอดอย่างนี้ครับ ใครมารักยังไงครับโอ้โหเนี่ยแจก10 โลมากด10 โลเลยมาใกล้นะครับ <laughs> ที่เหลือก็ stack โลไว้นะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเช็คกันว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวในการเปลี่ยนเป็น
ハイド404現隊長、エリート人形のKLUKAIよ。
KLUKAI เย่
久しぶりね、
อ่านถูกเลยนะครับ
指揮官。
KLUKAI ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับแล้วก็เพราะว่าปืนมันสุดยอดจริงๆนะครับ ไปดูดิแอนิเมชัน ป่ะ โอ้โห
うん。
บองด้วย แล้วก็กดบวกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กดที่ช่วงต้นขานะครับจะเรียกรถมา ครบเครื่องนะครับเป็นตัวสาย พิษที่ damage จัดจ้านในย่านนี้นะครับขอกดไปที่ตัวฝึกซ้อมเลยนะครับเดี๋ยวจะมา อธิบายว่าตัวเจ๋งยังไงนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่มีก็ ไม่ได้แล้วปะมันต้องมีอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า skill เป็น skill AOE นะครับ อันนี้เป็น skill ดึงเข้ารวบนะครับ แล้วก็ที่ skill ตี LE เป็นระเบิดทำให้ค่าติดพิษนะครับ3ช่อง และนี่คือขับรถบินไปบินมาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความเจ๋งไปอยู่ตรงไหน ผมเอาไปเล่นแล้วแบบโอ้โหร้องนะครับ ถ้าผมไม่ได้กดไอ้พวกจำตัวที่ผมควรจะร้องมากกว่า เริ่มมานะครับ เราลองใช้นี่ดูมันจะดูดไหม นี่ตายหมดเลยเนี่ย เอาเป็นเทีย
現実を知りなさい。
เอารอบไปก่อนหนึ่งเลยว่ะ
お前たちを燃やしてやる。
ในเมื่อพวกนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ รวบมาใกล้ๆกัน
現実を知りなさい。
นี่ครับรวบมาใกล้ๆเสร็จปุ๊บ
炎よ、果てろ。
ก็จะ
隙あり。
ตีเราถึงที ตีเราสองที โอเคมันยืนกองกันแล้ว นี่ในเวลาที่มันยืนกองกันนี่นะครับ แล้วก็กดใช้ skill นี้นะครับ ตี LE ปากไปนะครับหนึ่งที ไป
交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。
ลื่น และสามารถไปกลับได้ด้วยนะครับ
交代するなら今のうちよ。どうってことないわ。
ก็หยุดจบดี
炎よ、果てろ。
แล้วก็มาตรงนี้เก็บของก่อน ฮิวเสร็จแล้วก็ปาเบิดใส่ไปเลยครับระเบิด skill 2นี่เป็นระเบิดที่โคตรจะแรงนะครับ
ハンデをあげる。
お前たちを燃やしてやる。
แล้วก็ spam skill 2ไปเลยครับเพราะว่ามัน
ハンデをあげる。
โคตรจะแรง
炎よ、果てろ。
เรียบร้อย
目標沈黙。
俺の
เป็นตัวละครที่
404を敵に回したのが運の尽きよ。
ทำ AOE ที่ 2 ทีได้แบบ บึ้ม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 แน่นอนนะฮะโอ้โห กดกระชามาคุ้มค่าแน่นอนนะ เดี๋ยวเซ แล้วก็ skin ฟรีนะครับ skin แบบ โอ้ ใช้คำว่าโอ้ yeah 700ไม่พอต้องรอ login นะครับ ซ่อมแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ KLUKAI นะครับ KLUKAI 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 นะครับ เป็นปืนที่ ถ้ามันมีท่า inspect อีกอันนึงเนี่ยนี่ กดปืนมันจะมาที่ก็จะดึงสไลด์นะครับ แล้วก็ X บางทีก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดูนะ ซึ่ง ปืนประจำตัวผมไปกดมาได้แล้วนะครับเพราะว่า
私の銃が見たい？
ไปแอบกดมาเหลือประมาณ15โลแล้วกดได้มานะครับอยู่ไหนวะนี่
あ、おかえりなさい。
นะปืนประจำตัวแต่ว่าผมชอบ อันนี้ดีกว่าผมชอบสี ตัวนี้มากกว่าครับก็เลยเปลี่ยน skin เอานะครับ Headler and Cross 416 นะครับ HK 416 นะครับ ใช้ชื่อเต็มได้แล้ว ผมไม่รู้ว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเกมมันใช้มาแล้วเนี่ย ก็สำหรับคลิปรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับKLUKAIนะครับ เป็นตัวละครที่ คุณไม่มี ได้เกมนี้ไม่สนุกอะบอกเลยเกมวิ่งสนุกขึ้นมากเลยครับ มีตัวนี้เข้ามาในเกม ซึ่งต่อไปผมจะเก็บหน่วย High 404 ครบนะครับ เหลืออีก3ตัว ซึ่งตัวล่าสุดเพิ่งเข้าเซิร์ฟจริงไป คือพี่นะครับ ตัวพี่เลยว่าเลน่าแล้วก็เบตตี้ที่จำไม่ผิดนะครับ ผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ดูดวงวันนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้การ์ดทองนะครับในตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปของ เกมอะไรก็ฝาก กดไลค์ให้สัก5ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกันครับ